สวัสดีค่ะ พบกับ Jitja diy อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำบอนสี บ้านนะคะ อีกชนิดหนึ่งให้ทุกคนได้รู้จักนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่มีนะคะแล้วก็ชื่นชอบบอนสีที่ กระดูกของเขานะคะ มีสีแบบสีแดงสีชมพูนะคะ นี่เลยค่ะไม่ควรพลาดเลยนะคะ บอนสีที่มีชื่อว่าบอนสีร่อนทองค่ะ สำหรับบอนสีร่อนทองนะคะ ก็เป็นบอนสีไทยโบราณนะคะ บอนสีบ้านอีกชนิดหนึ่งที่มีความสวยงามมากนะคะ เราก็ชื่นชอบเขาอีกชนิดหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ซื้อมาปลูกนะคะ ซื้อมาปลูกนะคะ มาแยกต้นเอาไว้นะคะ เลี้ยงเขานี่เลย ชอบตรงที่เวลาที่นะคะ เขาเล็กๆอยู่อะ สีเขาจะสวยแล้วก็น่ารักเลยค่ะทุกคน นี่ นะคะ ต้นนี้ก็เพิ่งได้มานะคะ ต้นนี้เพิ่งได้มา แล้วเราก็จะนำมารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักเลยนะคะ ก็มาดูตอนเล็กเลยนะคะ ตอนเล็กนะ บอนสีร่อนทองนะคะ ใบของเขาก็จะเป็นใบรูปหัวใจค่ะ ปลายใบแหลมนะคะ แล้วก็ มีกระดูกนะคะ นี่กระดูกเป็นสีชมพู สะดือก็เป็นสีชมพู ก้านใบนะคะ ก้านใบเป็นสีเขียวค่ะ ตอนเล็กๆเขาจะน่ารักมากเลยนะคะ แบบนี้นะคะ โตขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ย ใบของเขาก็เป็นใบรูปหัวใจค่ะ นี่วางหูเขาจะชิดแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ตอนเล็กนี่น่ารักสวยมากเลยค่ะ สีของเขาจะเป็นสีชมพูชัดนะคะ แล้วก็เป็นกระดูกสีชมพูนะคะ ก็จะเริ่มกัดเป็นสีชมพู ถ้าเมื่อเขาใบของเขาแก่ได้ที่แล้วก็จะเริ่มกระจายเป็นสีชมพูอยู่ทั่วใบ และที่สำคัญนะคะ บอนสีร่อนทองเมื่อเขายังเล็กอยู่ เขาก็จะมีจุดนะคะ จุดจุดจุดกระจายเป็นสีขาวเต็มใบเลยค่ะทุกคน ซึ่งทำให้เราดูแล้วเนี่ยเขาสวยมากเลยนะคะ น่าสะสม แต่พอเมื่อเขาอายุเยอะขึ้น นี่คือความพิเศษของเขา และความสวยงามของเขานี่เลยนะ นี่ นี่ตอนนี้ก็ยังเหมือนกันอยู่ใช่ไหม พอใบของเขาแก่จัดมาเนี่ย ยิ่งจะเป็นใบสีแดงสวยเลยนะคะ เอ่อเนี่ยเนี่ยกระดูกและสะดือเป็นสีชมพูที่สวยมากเลยค่ะทุกคนแล้วก็บอนชนิดนี้ราคาไม่แพงด้วยนะที่สำคัญ เนี่ยเขาก็จะเริ่มกัดสี นะคะ เริ่มกัดเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็เม็ดสีของเขานี่เทียบให้ดูกันชัดๆเลยนะคะ เม็ดสีของเขาตอนที่เล็กอยู่นะคะ ก็จะเป็นเม็ดกระจายสีขาวทั่วใบใช่ไหมคะ แต่เมื่อใบเขาแก่จัดแล้วก็จะเป็นสีชมพูค่ะทุกคน เป็นสีชมพูกระจายอยู่รอบๆนะคะของใบนี่เลยสวยมากเลยนะคะ ใครยังไม่มีนะคะก็หามาเลี้ยงมาปลูกมาสะสมไว้นะคะ ราคาไม่แพงเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ลาไปพร้อมกับ บอนสีร่อนทองค่ะ เลี้ยงง่ายดูแลง่ายค่ะ สวัสดีค่ะ